แตงโมกับลิ่มเลือด หลักฐานนี้บอกอะไร
ก็คือสรุปว่าแผลเนี่ย มันเกิดก่อนเสียชีวิต
คุณหมอธวัชชัยนั้นถูกถอดออกจากการเป็นพยานหลัก เพราะการนำเสนอสมมุติฐาน ตามหลักวิทยาศาสตร์ว่าด้วยบาดแผล ที่พบนั้น เกิดบนบก เป็นข้อถกเถียงสำคัญที่ทำให้ ทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการเกิดลิ่มเลือดที่พบในศพ สิ่งสำคัญก็คือสิ่งนี้เป็นบทพิสูจน์ว่าบาดแผลนั้น เกิดบนบกหรือเกิดในน้ำกันแน่ การเกิดลิ่มเลือดนั้นเป็นกระบวนการทางธรรมชาติ ที่ช่วยหยุดเลือดเมื่อมีบาดแผล โดยที่กระบวนการนี้สามารถบ่งบอกได้ว่า แผลนั้น เกิดขึ้น ที่ไหน
แต่เราแต่เราแต่เราแต่ถ้าเอาเข็มดูดเข้าไปมันก็ไม่มีการกระบวนการนี้เนาะเพราะมันเพราะมันเป็นเลือดไปแข็งตัวข้างนอก แต่ถ้าเราบาดแผลอย่างนี้มันก็จะมีการหดตัวของเลือด แล้วก็จะมีการ ขั้นปฐมภูมินะฮะมันก็จะมีการเกาะกลุ่มกันก่อน หลังจากนั้นเนี่ยที่สำคัญคือคือการแข็งตัวขั้นทุติยภูมิครับเป็นการสร้างไฟบินขึ้นมาเพื่อความแข็งแรง ไฟบินไม่ละลายน้ำครับ อันนี้นะอันนี้คือ ไฟบินไม่ละลายน้ำหลังจากนั้นก็มีการสลายลิ่มเลือดอะไรผมผมจะให้โฟกัสตรงนี้แล้วกันครับเป็นการแข็งตัวของ เลือดที่เกิดไฟบินขึ้นมาเกิดขึ้นแล้วคืออะไรครับ
ซึ่งมันมีความสำคัญในการพิสูจน์ทางนิติเวช ถ้าแผลเกิดบนบก จะพบก้อนเลือด ที่แข็งตัวจากไฟบิน ไฟบินนั้น จะไม่ละลายน้ำ ซึ่งตรงกับกรณีของน้องแตงโม แต่ถ้าบาดแผลเกิดในน้ำ เลือดจะถูกชะล้าง จนไม่เกิดลิ่มเลือดที่ชัดเจน กระบวนการเกิดลิ่มเลือดขั้นตอนแรกเมื่อมีบาดแผลนั้นหลอดเลือดจะหดตัว เพื่อชะลอการไหลของเลือด จากนั้น ก็จะเกิดเกล็ดเลือดเกาะกลุ่มกันเพื่ออุดรอยแผลตัวนี้เป็นขั้นปฐมภูมิ ขั้นตอนที่สอง ร่างกายจะสร้างเส้นใยไฟบิน ซึ่งจะไม่ละลายน้ำ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้ลิ่มเลือด ตัวนี้จะเป็นขั้นทุติยภูมิ หรือขั้นที่สอง ความแตกต่างระหว่างแผลบนบกและแผลในน้ำนั้น แผลบนบกเลือดจะแข็งตัวภายใน ห้าถึงสิบห้า นาที และจะเกิดลิ่มเลือดที่มีไฟบิน เมื่อเทน้ำลงไป ลิ่มเลือดจะไม่ละลายแต่อาจถูกชะล้างออกถ้ามีแรงกระทำ
คือลิ่มเลือดแข็งตัวบนบกแล้วตกน้ำเนี่ยมันก็จะไม่ละลายยิ่งเป็นเป็นน้ำแม่น้ำเลยนะเลือดออกมาปุ๊บโหกระจายออกมาปุ๊บกระจายมันจะไม่มีมา มาค้างที่ค้างอยู่เหรอครับ คือไปขึ้นศาลครั้งที่แล้วมีหมอนิติเวชด้วยนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่อง เรื่องแผลเนี่ยคิดว่าเป็นแผลจากก่อนตายนะฮะ อ่าแล้วก็ การที่จะดูว่าก่อนตายอันหนึ่งก็คือการตรวจทาง พยาธิวิทยา คือเป็นการส่องดูว่ามีเม็ดเลือดแดงตรวจสอบดูมีเม็ดเลือดแดงแทรกไปในเนื้อเยื่อไหมซึ่งทางทางนิติเวชเขาก็ได้ทำแล้วก็คือสรุปว่าแผลเนี่ย มันเกิดก่อนเสียชีวิต ทีนี้เกิดก่อนเสียชีวิตเกิดในน้ำหรือเกิดบนบกแต่ถ้าแต่ถ้าเราเอาพูดถึงเรื่องการเกิดลิ่มเลือดการเกิดเลือดจำนวนมากแล้ว เนี่ยฮะเจอลิ่มเลือด
คุณหมอชี้ให้ดูหน่อยครับตรงไหนที่เรียกว่าเป็นลิ่มเลือด
ตรงนี้ฮะเป็นเม็ดตรงนี้ เป็นเลือดถ้ามาดูโฟกัสจะเห็นนะนะ
แผลในน้ำ เลือดที่ออกในน้ำจะไม่แข็งตัวเป็นลิ่มเลือด แต่จะกระจายตัวในน้ำเนื่องจากไม่มีไฟบรินมาเกาะกลุ่ม การตรวจสอบทางนิติเวช แพทย์นิติเวช สามารถสำรวจ ตรวจสอบได้ว่าผลนั้นเกิดขึ้นก่อนที่จะเสียชีวิต หรือไม่โดยดูได้จากลิ่มเลือด หากพบลิ่มเลือด แสดงว่าแผลนั้น เกิดบนบก เม็ดเลือดแดงในเนื้อเยื่อจากการตรวจทาง พยาธิวิทยาสามารถยืนยันได้ว่าแผลนั้นเกิดขึ้นก่อนที่จะเสียชีวิต ลิ่มเลือด เป็นหลักฐานสำคัญ ที่จะช่วยแยกแยะว่าแผลนั้นเกิดขึ้นที่ไหน การเข้าใจกระบวนการนี้จะช่วยให้การสืบสวนคดีนั้นมีความแม่นยำและเป็นประโยชน์ต่อกระบวนการ ยุติธรรม และลิ่มเลือดนี้ใช่หรือไม่ เป็นเหตุผลสำคัญ ที่คุณหมอธวัชชัย ถูกถอดออกจากพยานปากสำคัญ